สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะ ใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์วันนี้ยังคงนำเสนอ จดหมายเหตุเสด็จพระราชดำเนินประพาสทวีปยุโรป ครั้งที่สองรัตนโกสินทร์ศก 125 ถึง 126 โดยนายพันเอกหม่อมนเรน ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันต่อนะคะ เมืองปอร์ตซาอิด ความต่อไปว่า วันที่ 25 เมษายน 126 เวลาเช้าแลเห็นภูเขามงซานอันเจโล สูง 4,734 ฟิต ได้ไรๆแต่ไกล แลไม่เห็นถนัด เพราะอากาศมัวและมีหมอกคลุมอยู่บนยอดเขา เช้า 3:30 นาทีเรือเข้าช่องบ็อกกาปิกโกลา กว้างประมาณไมล์เศษ แลเห็นฝั่งทั้งสองข้างโดยถนัด ข้างขวามือเห็นมงซานอันเจโล และแหลมกัมเปนเนลล่า มีหมู่บ้านและตึกตั้งอยู่ตามละแวกเขาเป็นหมู่หมู่ดูงาม ตามไหล่เขามีสวนองุ่นและมีหญ้าแพรกขึ้นเขียวชอุ่มดี ข้างซ้ายมือผ่านเกาะกาปรี เป็นเกาะเล็กมี3ยอด บนเกาะนั้นมีหมู่บ้านเป็นอันมาก บ้านกาปรีตั้งอยู่ในที่ลุ่มหว่างกลางเกาะมีหมู่ตึกหนาตา บนยอดเขาลูกกลางนั้นมีตำบลเรียกว่าอนากาปรี แลดูแต่ไกลเห็นตึกขาวสล่างเป็นที่งดงาม ที่เกาะกาปรีนี้มีหอรบโบราณสร้างเมื่อครั้งพระเจ้าตีเบียเรียส เจ้ากรุงโรมประมาณ 2,000 ปีมาแล้ว หอรบนี้อยู่บนหน้าผาชันตรงช่องเรือเดิน เขาว่าเป็นที่สำหรับประหารชีวิตสนมต่างๆ ซึ่งทรงเป็นที่เบื่อหน่าย วิธีฆ่านั้นคือพาตัวขึ้นไปบนยอดผาแล้วผลักลงมาลงทะเล เพราะในสมัยนั้นพระเจ้าแผ่นดินโรมันมีอำนาจมาก และพระเจ้าตีเบียเรียสองค์นี้ตามพงศาวดารกล่าวว่าดุร้ายนัก ที่เกาะกาปรีมีถ้ำงามๆอยู่หลายถ้ำ มีชาวต่างประเทศมาเที่ยวดูเสมอทุกปี เมื่อพ้นช่องบ็อกกาปิโกลาไปแล้ว เรือเดินผ่านอ่าวกาสเตลล่ามารี ตรงไปเข้าอ่าวเมืองเนเปิล แลเห็นภูเขาไฟวิสุเวียสได้แต่ไกลในกลีบเมฆ เวลาเช้า 4:30 นาทีแลเห็นเมืองเนเปิลได้ถนัด เรือเดินเข้าในอ่าว ระยะทางตั้งแต่ปอร์ตซาอิดถึงอ่าวเนเปิลทาง 1,057 ไมล์เรือเดินในเวลา3 วันกับ 6 ชั่วโมงถูกคลื่นลมจัดอยู่2 วันและอากาศหนาวพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระสำราญมาตลอดทางตอนที่ 7 เมืองเนเปิลและระยะทางจากเนเปิลถึงเยนัว วันที่ 25 เมษายน 126 เวลาเช้า 5 โมงเรือพระที่นั่งทอดสมอที่ท่าเมืองเนเปิลบรรดาเรือรบและเรืออื่นๆซึ่งจอดอยู่ที่ท่าชักธงบริวารขึ้นแล้วเรือรบ3 ลำยิงปืนสลุดถวายเป็นพระเกียรติยศ ทันใดนั้นแพทย์เจ้าท่าขึ้นมาตรวจเรือครั้นตรวจแล้วข้าราชการและกงสุลต่างประเทศขึ้นมาเฝ้าหลายนายคือหม่อมเจ้าจรูญศักดิ์กฤษดากรอัครราชทูตสยามณกรุงปารีสซึ่งจะได้โดยเสด็จพระราชดำเนินต่อไปหนึ่งนายเรือเอกปรินซ์ฟิโลมาริโนเดอบิเตโตเสนาธิการทหารเรือประจำเมืองเนเปิลหนึ่ง นายเรือโทอามิดิโอแอคตันหนึ่ง กัปตันโดนาโตเดอจิออรจิโอพนักงานเจ้าท่าหนึ่งนายเรือโทกสาโนนายทหารประจำที่เมืองเนเปิลหนึ่งวอนฮัตมันกงสุลเยเนอรัลประเทศเยอรมันหนึ่งมิสเตอร์มิเนวินีผู้แทนกงสุลอังกฤษหนึ่งมิสเตอร์ฟริตอัลเซลไมเยอร์บุตรของเอเย่นบริษัทนอตตอยเชลอยหนึ่งกับนักเรียนทหารบกนายเพชรซึ่งได้ศึกษาวิชาทหารที่ประเทศเยอรมันสำเร็จแล้วมาเฝ้าและกราบถวายบังคมลากลับเข้าไปรับราชการในกรุงสยามอีกหนึ่ง รวม9 นาย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำรัสด้วยตามสมควรแล้วเสด็จขึ้น เวลาบ่ายโมงหนึ่งเสด็จประทับโต๊ะเสวยในเรือครั้นเสวยแล้วเวลาบ่าย2 โมงนายเรือโทแอคตันได้เชิญเสด็จทรงเรือกลไฟเล็กที่ปรินซ์เดอบิเตโตจัดไว้ถวายสำหรับเสด็จขึ้นฝั่งที่ท่าอาร์เซนอลซึ่งเป็นท่าหลวงไม่มีผู้คนพลุกพล่านแล้วเสด็จประทับรถพระที่นั่งซึ่งหม่อมเจ้าจรูญศักดิ์จัดไว้ถวายมีมิสเตอร์ฟริตอาร์เซลไมเยอร์ผู้รู้จักชำนาญในเมืองเนเปิลเป็นผู้นำเสด็จประพาส จากท่าเรือเสด็จพระราชดำเนินผ่านกลางเมืองแล้วลงถนนชายทะเลไปทอดพระเนตรอ่างปลาอควาเรียม อ่างปลานี้เป็นที่น่าดูมาก ข้างนอกเป็นตึก3 ชั้นชั้นล่างนั้นกั้นห้องเป็นอ่างปลาโดยรอบ อ่างปลานั้นกั้นแบ่งเป็นหลายอ่าง คัดปลาที่ไม่ข่มเหงกันและที่กินอาหารอย่างเดียวกันไว้ด้วยกันตรงด้านสำหรับให้คนดูนั้นกั้นด้วยกระจกเปิดช่องให้แสงสว่างส่องลงมาทำให้อ่างปลาสว่างและที่ที่คนดูนั้นมืดน้ำในอ่างใสสะอาดและมีท่อเล็กๆเปิดให้น้ำไหลลงอ่างรินๆสำหรับถ่ายน้ำอยู่เสมอไม่ให้สกปรกได้ตามก้นอ่างนั้นใช้กรวดก้อนเล็กๆและทรายรองพื้นแล้วก่อเขาและผาเล็กๆทับกรวดทรายและตามข้างอ่างด้วยกับมีสาหร่ายทะเลและสัตว์ซึ่งเกาะอยู่ตามศิลาในน้ำนิ่งๆเช่นปลาดอกจันสตาร์ฟิชและฟองน้ำต่างๆระดับซับซ้อนกันหลายสีหลายอย่างเป็นลายเหมือนกับพรมอย่างดีอันมีสีสดชื่นบ้าง เหมือนกับกำมะหยี่บ้างงามยิ่งนักปลาที่เลี้ยงในอ่างก็มีหลายชนิดล้วนเป็นปลาทะเลทั้งใหญ่ทั้งเล็กมีปลาหมึกเมื่อตกใจเข้าแล้วพ่นหมึกออกมาให้น้ำมัวปลาบางอย่างมีสีสันหน้าตาคล้ายกิ้งก่าบ้างคล้ายแย้บ้างคล้ายตุ๊กแกบ้างบางอย่างคล้ายปลาฉลาม และมีปลาอย่างหนึ่งรูปร่างยุ่มย่ามตัวเป็นรูปไข่ปากกว้างมีงวงยุ่มย่ามสัก 6-7 งวง ตามงวงเป็นรูเป็นลายน่าเกลียดปลาชนิดนี้ใช้งวงเป็นเครื่องมือสำหรับจับปลาเล็กน้อยเป็นอาหารตามที่เล่ากันเป็นนิทานว่าในทะเลจีนมีปลาชนิดหนึ่งใหญ่โตซึ่งอาจสามารถจะรวบรัดเสากระโดงเรือตะเภาและฉุดให้เรือล่มแล้วกินคนในเรือเสียนั้นที่จะเป็นปลาชนิดนี้เอง แต่ที่เห็นนี้ตัวไม่ใหญ่โตขนาดผลมะตูมอย่างกลางเท่านั้นมีปลาบางอย่างตัวอ่อนๆบางๆใสเหมือนวุ้นลอยน้ำอยู่ปลาชนิดนี้ต้องเลี้ยงในหลอดแก้วขนาดใหญ่ กันไม่ให้น้ำกระเทือนรูปร่างบางอย่างก็คล้ายผลมะเฟืองแต่เล็ก บางอย่างก็เป็นรูปยาวๆคล้ายคราบงูมีทั้งหอยและกุ้งปูหลายชนิดปูชนิดหนึ่ง ซึ่งชาวทะเลเรียกว่าตัวเสฉวนกินหอยแล้วเข้าไปอาศัยอยู่ในเปลือกหอยครอบครองเป็นเปลือกของตนเองเมื่อโผล่ออกมาหน้าตาเป็นปูมีก้ามใหญ่น้อยบริบูรณ์ นอกจากที่ยกตัวอย่างมานี้ยังมีปลาอื่นๆอีกหลายสิบอย่างแต่รูปร่างไม่สู้ประหลาดนัก เมื่อทอดพระเนตรชั้นล่างทั่วแล้วเจ้าพนักงานเชิญเสด็จขึ้นไปทอดพระเนตรชั้นบนจากที่สูงลงมาและเห็นวิธีกั้นอ่างและจัดการต่างๆได้ดี แต่ไม่งามเหมือนอย่างดูทางกระจก และเจ้าพนักงานเชิญเสด็จไปทอดพระเนตรในห้องสำหรับเลี้ยงลูกปลาอาไหล่ไว้สำหรับปล่อยในอ่างให้คนดู ในห้องนี้มีเครื่องแปรธาตุและสัตว์ทะเลต่างๆแช่ไว้ในขวดใหญ่น้อยเป็นอันมาก ผู้จัดการเป็นชาวเยอรมันดูจะไม่เป็นกังวลในทางอื่น นอกจากคิดและศึกษาในธรรมชาติของปลาและของที่เกิดในทะเลต่างๆ แต่งกายรุ่มร่ามไว้ผมยาว ประหูอย่างนักปราชญ์เต็มที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงว่าซื้อของที่แช่ขวดไว้บ้าง บ่าย 3:20 น.เสด็จจากอ่างปลาทรงรถพระที่นั่งประพาสกลางเมืองแล้วขึ้นไปบนภูเขาจนถึงยอด แลลงมาเห็นอ่าวและบ้านเมืองในที่ลุ่มเป็นหมู่ใหญ่งดงามมาก เวลาบ่าย 4 โมงเศษถึง National Museum คือพิพิธภัณฑ์สถานสำหรับเมืองซึ่งอยู่บนเขาที่วัดซานมาติโน เดิมเป็นวัดที่มีพระคาทอลิกอยู่ ได้เสด็จทอดพระเนตรโบสถ์ก่อน แล้วจึงทอดพระเนตรพิพิธภัณฑ์สถานต่อไป ในโบสถ์นี้เป็นที่งดงามทำโดยประณีต พื้นและเสาเป็นศิลาตามที่นั่งสวดมนต์เป็นไม้หลายสีแซมเป็นรูปต่างๆอันงดงามเปรียบประดุจรูปเขียน ถ้าไม่พินิจดูจริงๆก็แลไม่เห็นรอยแซม เพดานเป็นโค้งมีลายทองและรูปต่างๆ ทั้งตามฝาก็มีภาพเต็มไปด้วย ภาพต่างๆเหล่านี้เป็นเรื่องของพระเยซู ตามรั้วรอบที่ตั้งพระและที่บูชาใช้แก้วและศิลาเจรไนอย่างดี มีค่าเป็นของงดงาม และตามพื้นก็ทำศิลาแซมเป็นรูปต่างๆโดยประณีต แลไหนดูงดงามไปหมด ที่พิพิธภัณฑ์นั้น ในห้องแรกทำเป็นรูปปโนรามาที่เมืองเบธเลม มีพระเยซูเมื่อยังเยาว์และพวกแขกแวดล้อมอยู่เป็นอันมาก ที่นี่เดิมเป็นครัวของพวกพระที่อยู่ในวัดนี้ อีกห้องหนึ่งเป็นโรงละครย่อมย่อม แล้วต่อไปมีห้องเครื่องแก้วต่างๆ ห้องรูปผู้มีชื่อเสียงปรากฏในทวีปยุโรป และห้องรูปภาพเขียนด้วยสีน้ำมัน ครั้นทอดพระเนตรทั่วแล้ว เวลาบ่าย 5 โมง เสด็จจากพิพิธภัณฑ์สถาน ขับรถลงเนินมาตามชายทะเล เวลาย่ำค่ำ หยุดรถพระที่นั่งที่หน้าร้านอาซิลสควอเดอรี่ ขายเครื่องแก้วประพาน เครื่องกระ และรูปปั้นต่างๆ ซึ่งทำด้วยธาตุที่ไหลออกจากภูเขาไฟวิสูเวียส ที่ร้านนี้มีของสำหรับพื้นเมืองที่ดีๆ น่าดูมาก ได้ส่งซื้อหลายสิ่ง ในระหว่างเวลาที่ประทับอยู่ที่ห้างนั้น มีพลเมืองต่างชาติต่างภาษามาเบียดเสียดสับสนกัน คอยดูโดยความชื่นชมยินดีเป็นอันมาก จนแน่นไปทั้งถนน เวลาทุ่มหนึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จจากร้านสควอเดรี ทรงรถไปเสวยที่ร้านยีอาดินี อินเตอร์เนชั่นแนลพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าพระยาสุรวงศ์พระยาบุรุษรัตนะหม่อมนเรนนายเรือศักเสนและมิสเตอร์ฟริต อาเซลไมเยอร์เจ้านายนอกจากนี้เสด็จไปเสวยข้าราชการไปบริโภคที่โฮเทลรอยัล ที่ร้านยีอาดินีนั้นเป็นร้านเล็กอยู่ในตรอกไม่ใหญ่โตแต่เป็นที่ประกอบอาหารดี มีคนต่างชาติต่างภาษาพอใจพากันมาบริโภคเป็นอันมากเจ้าของร้านและบุตรได้รับรองอย่างแข็งแรงจัดเครื่องต้นอย่างดีน้ำองุ่นอย่างดีถวายทั้งมีคนมาร้องเพลงและเล่นดนตรีด้วยเครื่องที่เสวยนั้นดีมากที่โฮเทลอย่างดีๆทำสู้ไม่ได้ครั้นเสวยแล้วเวลายามเศษเสด็จทอดพระเนตรละครที่โรงชื่อซาโลนีมาการิต้าละครนี้เล่นเป็นชุดๆมีร้องเพลงต่ายลวดและอื่นๆไม่ติดต่อกันโรงนั้นถึงไม่สู้ใหญ่กว้างก็เป็นที่งดงามและจุคนได้มากเวลา5 ทุ่มเสด็จพระราชดำเนินกลับ นายเรือโทแอคตัน เชิญเสด็จทรงเรือไฟเล็กแล่นมาถึงเรือพระที่นั่งเวลา 5 ทุ่ม 10 นาทีในการเสด็จประพาสเมืองเนเปิลนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระสำราญและพอพระราชหฤทัยมาก ค่ะคุณผู้ฟังคะติดตามรับฟังใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์ได้ในช่วงเวลานี้นะคะเวลา 9 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา 30 นาทีโดยประมาณค่ะ และย้อนหลังรับฟังได้ที่ www.amarinradio.com ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ ดิฉันรัติมาลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ